นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ชาลีกุมาโรปิมุจจรินทสารตีเร ขันธวารังนิวาสาเปตวาจตุทัสสรถสหัสสานิ อาคตมัคคาภิมุขาเนวะทะปาเปตวาตัสมิงตัสมิงปเทเส สีหพยคทีปิขคาทีสุ อารักขังสังวิทหิ หัตถิอาทีนังสัทโทมหาอโหสีติ ณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาในเรื่องพระเวสสันดรกันฉอกษัตริย์ มหาชาติกถาเพื่อเพิ่มพูนกุศลศรัทธาและประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ได้มาขวนขวายจัดให้มีการเทศน์มหาชาติหรือพระเวสสันดร เพื่ออนุรักษ์การเทศน์มหาชาติ อันมีประจำชาติไทยมาเป็นเวลาช้านาน ให้เป็นมรดกของลูกหลานไทยตลอดไป ตามเทศนาในพระบาลีที่ได้อัญเชิญมาในเบื้องต้นว่า ชาลีกุมาโรเป็นต้น ดำเนินความตามอนุสนธิเทศนาสืบมาจากกันก่อนว่า พระชาลีขัตติยกุมาร เมื่อเสด็จนำทัพกระบวนหน้า นำเสด็จพระอัยกาสนชัยจากนครสีพี บรรลุถึงฝั่งสระโบกขรณีใกล้ที่ประทับของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ จึงตรัสสั่งให้หยุดกองทัพตั้งตำหนักรับสมเด็จพระอัยกา แล้วให้ตรวจตาการตั้งค่าย ช้างม้ารายกันเป็นกงพลทหารล้อมวงเป็นหลั่น เพื่อจะป้องกันสัพภัยสัตว์ร้ายต่างๆในราวภัยนั้น แล้วให้พลราชรถเรียบเรียงเบียงบ่ายหน้าต่อกรุงพิชัยเชตุดรนครศรีพี เสียงดังอึงมี่ถึงเขตคีรีวงกต เป็นที่บำเพ็ญพจน์แห่งพระเวสสันดรโพธิสัตว์และพระนางมัทรี เมื่อพระเวสสันดรทรงสดับเสียงกึกก้องกัมปนาทก็สะดุ้งพระทัยไหวหวาดทรงคาดคิดไปว่าชรอยราชปรปักษ์จะยกมาหารหักรบพระนครศรีพี ปลงพระชนพระชนกชนนี แล้วจึงยกทัพมาตามติดเพื่อหวังจะประหาร ชีวิตเราทั้งสองเสียกำมังในครั้งนี้ จึงพาพระมเหสีมัทรีไปซ่อนพระองค์อยู่ในซอกเขา เฝ้าทอดพระเนตรสังเกตกองทัพที่ยกมาตั้งอยู่นั้น สมเด็จพระเวสสันดรตรัสกับพระนางมัทรีด้วยความหวั่นเกรงไพรีว่ามัทรีเอ๋ย กองทัพใหญ่ตั้งอยู่ใกล้ที่อยู่ของเรานี้น่ากลัวมาก ฝ่ายศัตรูที่ยกกองทัพมาครั้งนี้คงมีความประสงค์ มาจับตัวเราไปอย่างแน่นอน มัทรีเอ๋ย เวลานี้เราทั้งสองตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู เหมือนฝูงเนื้อตกอยู่ในวงล้อมของพรานป่า ย่อมสุดปัญญาที่จะหลีกลี้หนีภัยได้ มัทรีเอ๋ย เหตุไฉนตัวพี่กับน้องจึงต้องมาประสบเคราะห์กรรมมากนัก พี่ต้องถูกเนรเทศให้มาอยู่ในป่า แล้วยังมิพ้นภัยหมู่อริราช มัทรีเอ๋ย เราทั้งสองนี้จะพินาศเสียเป็นมั่นคงในพนัสแดนดงเสียแล้วกระมัง เมื่อพระนางมัทรี ศรีรัตนราชกัญญาได้สดับพระวาจาพระราชสามี พระนางก็ทอดพระเนตรนิกรแสนเสนี ก็ทราบว่าเป็นชาวนครศรีพีแน่ตระหนัก จึงกราบทูลพระสวามีที่เคารพรักให้หายคลายกังวลในพระราชหฤทัยว่า ข้าแต่ทูลกระหม่อม พระองค์อย่าเกรงกลัวภัยอันตรายใดๆเลย เพราะพระองค์ทรงบำเพ็ญบารมีเพื่อบรรลุพระโพธิญาณ ที่จะขนสัตว์ให้พ้นจากโอคะสงสาร บรรลุถึงฝั่งอมตะมหานฤพาน ถึงแม้จะมีมารปัจจามิตรมาประทุษร้าย ก็จะต้องพินาศชิบหายพ่ายแพ้พระบารมี ดุจดังว่าอัคคีภัยอันน้อยนิดหนึ่งเท่านั้น หรือจะมาเผาผลาญซึ่งมหรรณพนทีธารให้เหือดแห้งพระแสสิน ก็จะดับแสงให้เสื่อมสูญ พระองค์ทรงพระคุณดั่งขุนเขาสิเนรุราช ไม่มี ผู้บังอาจมาทำอันตรายได้ดอก มัทรีแน่ใจว่าพรที่ท้าวสักกะเทวราชประทานให้แก่เสด็จพี่ คงจะประสบผลแล้วในวันนี้คือ ทางกรุงศรีพีได้จัดกระบวนทัพมารับเสด็จกลับคืนพระนคร และกองทัพที่ยกมานี้ชะรอยจะเป็นกองทัพพระปิตุราช เสด็จยาตรามาเพื่อรับเสด็จพี่กลับคืนพระนครอย่างแน่นอนพระเจ้าข้า เมื่อพระเวสสันดรได้สดับสุนทรวาจาของพระนางมัทรีก็ทรงมีความเห็นคล้อยตาม ว่ากองทัพหน้าเกรงขามตั้งประชิดหน้าบรรณศาลา คงจะเป็นกองทัพของพระบิดามารับกลับพระนคร พระองค์จึงหายอาวรณ์วายทเวศ จึงพาพระ อัครเรศราชกัญญา เสด็จคืนพระบรรณศาลาทรงสถิต มีสมาธิจิตมิได้กัมปนาท ดุจหนึ่งสุวรรณปฏิมามาตรอันบุคคลผู้ฉลาดหล่อแล้วมาตั้งไว้ในหน้าพระอาสมฉะนั้น ต่อมากองทัพหลวงของพระเจ้ากรุงสนชัย ก็ได้มาถึงบริเวณเขาวงกต ใกล้สถานที่บำเพ็ญพจน์ของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ พร้อมด้วยพระมัทรี พระเจ้ากรุงศรีพีทรงมีพระราชปรารภกับพระนาง ผุสดีอัครมเหสีว่า หากเราจะเข้าไปสู่สำนักพระโอรสโอรสาธิราชพร้อมกัน ก็จะบังเกิดเศร้าสันโศกามาย่ำยี ตัวของพี่นี้จะเข้าไปก่อน เจ้าจึงค่อยบทจรไปตามต่อภายหลัง แล้วให้สองกุมารรอรั้งอยู่สุดท้าย จึงค่อยผันผายเข้าไปตามลำดับ ตรัสเสร็จแล้ว พระองค์ก็ทรงสั่งให้กองทัพหันกลับบ่ายหน้าไปยังพระนครศรีพี แล้วพระเจ้ากรุงสนชัยก็เสด็จลงจากพระคชาธาน ทรงเฉวียงพระภูษา ณพระอังสาแวดล้อมด้วยขุนอำมาตย์ เสด็จไปยังอาสมเพื่อทรงอภิเษกสองดาบสดาบสินี ให้เสวยสิริราชสมบัติต่อไป ทรงปีติโสมนัสในพระทัยเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ทอดพระเนตรเห็นพระเวสสันดรและพระนางมัทรีดำรงยศเป็นดาบสดาบสินี มีกิริยามารยาทงดงามสำรวมพระองค์ พระเวสสันดรและพระนางมัทรีเมื่อทอดพระเนตรเห็นพระราชบิดาเสด็จเข้ามา ก็ไปรับเสด็จกราบถวายบังคม ณเบื้องพระบาทพระเจ้าสนชัยมหาราช ก็ทรงสวมกอดและจุมพิตพระโอรสและสุนิสา ทรงโศกาพระอสุชนในไหลอาบพระพักตา แล้วทั้งสองพระองค์ก็กันแสงโศกาเพราะความวิปโยค เมื่อคลายความโศกแล้ว พระเจ้าสนชัยทรงไต่ถามเรื่องความสุขทุกข์ที่มาอยู่ในป่า พระดาบสเวสสันดรได้กราบทูลว่า การมาอยู่ในป่านี้ได้รับความทุกข์ยากลำบาก ต้องบริโภคแต่ผลาผลไม้ ได้แต่ทุกขเวทนาตรากตรำ พระสิริรูปก็ซูบคล้ำหม่นหมอง ทั้งฉวีวรรณที่ผุดผ่องก็เผือดผิดทุกสิ่งสารพันวิปริตแต่กว่าแต่ก่อน แล้วพระเวสสันดรก็ได้ทูลเล่าเรื่องที่ได้พระราชทานสองกุมารแก่พราหมณ์ชูชกชรา คงจะระหกระเหินถูกพรานเฒ่าเฆี่ยนตี ไม่ทราบว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไรในขณะนี้ พระเจ้ากรุงสนชัยได้ตรัสว่า สองกุมารกุมารีหลานรัก ราช ซึ่ง เจ้าทรงประสาทให้เป็นทาน พระบิดาได้ไถ่ทิชาจารย์ด้วยพระราชทรัพย์สำเร็จแล้ว เจ้าจงผ่องแผ้วพูนภิรมย์ อย่าเดือดร้อน เกียมกรมกมลโศกเลย พระเวสสันดรได้ทรงทราบว่าพระลูกรักทั้งสองได้รับไถ่ตัวกลับคืนไปอยู่ในพระนคร ท้าวเธอก็ระงับความทุกข์ร้อนในพระทัย และได้กราบทูลถามถึงความเป็นไปในพระนครในสมัยการปกครองของพระราชบิดา พระเจ้ากรุงสนชัยมีพระบัญชาต่อพระโอรสว่า ลูกเอ๋ย สิ่งที่เจ้าถามนั้นก็บริบูรณ์ดีอยู่หมดไม่มีอันตราย ทั้งไพร่ฟ้าประชาชนทั้งหลายก็ไม่เดือดร้อน ขอให้ลูกสบายใจเถิด ขณะนั้นสมเด็จพระนางผุสดีศรีสุนทรราช ราชมารดา ทรงพิจารณาเห็นว่าพระเวสสันดรและพระนางมัทรีคงจะค่อยคลายความโศกีวิโยครุ่มร้อน ควรที่เราจะได้บทจรสู่อาสมบท ทรงพระดำริดังนั้นแล้ว สมเด็จพระนางแก้วผุสดี พร้อมด้วยเหล่านารีราชกำนัลก็เสด็จเข้าสู่อาสมบท สองดาบสดาบสินีทอดพระเนตรเห็นพระชนนีเสด็จมา ก็ออกรับเสด็จถวายบังคมเบื้องพระยุคลบาท ในโอกาสนั้น สองพระกุมารคือชาลีและกันหา พร้อมด้วยอเนกกุมาราราชบริพารก็เสด็จเข้าสู่อาสมสถาน เพื่อเข้าเฝ้าพระ ชนกชนนีที่จากไปเป็นเวลานานแล้ว พระนางแก้วมัทรีทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าลูกทั้งสองพระองค์มิอาจที่จะดำรงพระกายให้ระส่ำระสาย เสียวสั่นหวั่นพระทรวงทรงกันแสง เสด็จวิ่งจนสุดแรงเข้าไปหาพระลูกรักชาลีกันหา สองกุมาราก็วิ่งเข้ากอดพระชนนี สามกษัตริย์ก็ทรงพระโศกีรำพันพิราบ จนถึงซึ่งวิสัญญีภาพ สลบลงเป็นที่น่าเวทนา พระขีระธาราของพระมารดา ก็ไหลออกจากเต้าเข้าสู่พระโอษฐ์สองกุมาร ส่วนสมเด็จพระบรมสมภารเวสสันดร เมื่อทอดพระเนตรเห็นสองบังอรอัครปิโยรสก็ทรงกำสลดสิ้นสมปฤดี ทั้งสมเด็จพระอัยกาพระอัยกีสุดแสนพิราบ จนถึงวิสัญญีภาพทั้งหกพระองค์ บรรดาพวก พระหลจตุรงค์ราชมนตรี ทั้งแสนสาวพระสนมนารีนิกรกำนัลก็ชวนกันโศกสันล้มสลบซบเสียนสังเวชบริเวณขอบเขตอาสมสถาน จึงเปรียบปาน ถูกลมยุคันธวาตมาพัดพาให้ล้มเนรนาถเป็นอัศจรรย์ ขณะนั้น ก็บังเกิดโกลาหลทั่วสกลกำเริบรอบสถานสะเทือนถึงขอบจักรวาล พื้นพระสุธาธานี้ก็มากำปนาตตลอดถึงพิภพสุทธาวาสอันสูงสุด ทั้งพระมหาสาครสมุทรตีฟองนองละลอก กระทบกระทั่งฝั่งกระชอกกระฉาดฉาน ทั้งขุนเขาพระหิมพานต์สัตพันธ์สิเนรุนาถก็น้อมยอดอย่างจะอภิวาทพระบารมี ส่วนสมเด็จ ท้าวสักกวชิร ปาณีมกุฎเทเวศ ทรงทราบเหตุมหัศจรรย์ จึงบันดาลหาฝนโบกขระโบกขอนพันสะอุทกธารา ให้ตกลงในที่ชุมนุมขัตติยวงศา ทั้งหกกษัตริย์และปวงประชา ก็ค่อยบรรเทาทุกข์โทมนัสชุ่มชื่น ต่างก็ได้สติฟื้นคืนสมปฤดี พ้นจากวิสัญญีในทันใด เมื่อบังเกิดเหตุมหัศจรรย์ ในขัตติยมหาสมาคมเช่นนั้น เหล่ามุขอำมาตย์ทิชาชาติ เสนาพฤทธา มาตย์ราชกวี อีกทั้งพระสนมนารีนิกรอนงค์ทั้งพวกพหลจตุรงคราช ประชากร อันสโมสรสันนิบาตอยู่ณที่นั้น ต่างพากันโสมนัสปรีดา น้อมเกศบังคมทูลอาราธนาพร เวสสันดรบรมโพธิสัตว์ว่า ข้าแต่นเรศวรสมมุติเทวราช จงทรงพระกรุณาโปรดอดโทษที่ประมาทแต่หลังมา ขออัญเชิญเสด็จละอองธุลีลาผนวดภัย ทรงซึ่งขัตติยศวิสัยสวรรค์ คืนพระนครอันวิเศษด้วยสิริสมบัติ สืบเสวยอธิปัตถวันวงศ์ เป็นมิ่งมงกุฎดำรงสกลอาณาจักรจะได้เป็นที่พึ่งพำนักสัตว์นิกร ให้บรรเทาทุกข์เดือดร้อนระงับภัย ดุจมหาเศวตฉัตรอันกางกั้น จะได้ร่มเย็นไปทั่วทุกอเนกอนันต์นิกรประชาชน จะทรงพระกรุณาโปรดรับนิมนต์ข้าพระบาท ฝูงเสนาพฤทธามาตราชประชา อันกราบอาราธนาอยู่นี้เถิด พระพุทธเจ้าข้า แสดงพระธรรมเทศนาก็สมควรแก่เวลา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้สดับพระธรรมเทศนาเรื่องพระเวสสันดรกันฉอกษัตริย์จบลงแล้ว สาระสำคัญของเทศกันฉอกษัตริย์นี้ อยู่ที่กษัตริย์ทั้ง6พระองค์คือ พระเจ้ากรุงสนชัย พระนางผุสดี พระเวสสันดร พระนางมัทรี พระชาลี และพระกัณหา ได้มาพบปะกันด้วยความปิติโสมนัส จงเป็นเหตุเกิดอัศจรรย์ให้ฝนโบก ขอนพันสะตกลง ให้ชุ่มชื่นในสมาคมเป็นที่อภิรมย์ยิ่งนักสุดจักพรรณนา อาตมามีความเชื่อมั่นว่าท่านทั้งหลายได้ฟังเทศน์กันฉอกษัตริย์แล้ว คงมีความสุขใจชื่นชมยินดีมาก ที่ได้เห็นพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ได้ผ่านพ้นภัย พิบัติอุปสรรคนานา มาชื่นชมหรรษาอยู่ในท่ามกลางสมาคมพระบรมวงศานุวงศ์ประยุรญาติ และได้รับอาราธนาจากมุขอำมาตย์มนตรีประชาชีให้กลับคืนพระนคร เพื่อครอบครองราชสมบัติสืบต่อจากพระราชบิดา ดังนั้นเทศกาลฉอกษัตริย์นี้ จึงได้คติธรรมเป็นแนวทางปฏิบัติแก่ท่านทั้งหลายว่า เหตุร้ายในชีวิตของพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ได้ผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นดีในเบื้องปลายเช่นนี้ ก็เพราะพระองค์ได้ทรงบำเพ็ญกุศลทาน เป็นปรมัตถบารมี จึงได้อานิสงส์แห่งบุญราศีบันดาลให้ผ่านพ้นอุปสรรคและประสบความสุขสวัสดีโดยประการทั้งปวง จึงขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงอย่าได้ประมาทเร่งเสียสละบริจาคสร้างบุญกุศลตามกำลังศรัทธาของตน และการบริจาคทำบุญแต่ละครั้งนั้น ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งจิตให้เป็นกุศลอย่างแรงกล้า เพราะการตั้งเจตนาทำบุญนี้จะได้อานิสงส์แรงมาก ดังที่องค์สมเด็จพระเวสสันดรบรมโพธิสัตว์ทรงตั้งพระมนัสอธิษฐานบำเพ็ญทานด้วยเจตนาแรงกล้า เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ และผลของกุศลทานที่ญาติโยมทั้งหลายได้บำเพ็ญนี้ ย่อมจะอำนวยผลให้ท่านทุกคนได้มีความสุขในจิตเมื่อได้ทำบุญทุกครั้ง และผลบุญนี้ยังจะได้ไปเป็นพลานุภาพปราบปรามปกป้องคุ้มครอง อุปสรรคพยันตรายทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นได้ ดังองค์พระเวสสันดรโพธิสัตว์ได้กำจัดอุปสรรคพยันตราย ประสบความสุขสวัสดี ก็เพราะอาศัยทานบารมีบริจาคที่พระองค์ทรงบำเพ็ญไว้ มาบันดาล ให้ประสบความสุขสวัสดีดังกล่าวมา การแสดงพระธรรมเทศนาในมหาชาติกถาก็สมควรแก่เวลา ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และขออำนาจบุญกุศลที่ท่านสาธุชนได้มาร่วมกันบำเพ็ญในโอกาสนี้ จงเป็นบารมีปกป้องคุ้มครองสัพพะอุปัทวะอันตราย ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ และประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สา
สา ธุ
ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามะณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ